เบสเคลื่อนไหวแล้วหลังตงตงเผยสถานะล่าสุด ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ เรียกได้ว่าหลังจากที่ตงตงกฤษกรออกมาเปิดใจเคลียร์หลังจากที่โดนโยงเป็นคู่รักไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อแม่ฝ่ายหญิง โดยหนุ่มตงตงบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจที่ไม่ค่อยหวานกับเบสรักมณี ไม่มีรูปคู่ ก็ยังไม่เลิกกันชีวิตแฮปปี้บ้างทะเลาะบ้าง ช่วงนี้วุ่นงานและสร้างบ้าน 20 ล้าน เป้าหมายทำเพื่อแม่ ส่วนสงกรานต์ plan กลับไปหาแม่ก็ไม่ได้ชวนเบส เชื่อว่าวันหนึ่งหากเกิดอะไรขึ้นพ่อก็ต้องเข้าใจ ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังคำตอบหนุ่มตงตง เหล่าบรรดาชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และล่าสุดหลังจากเข้าไปส่องไอจีของสาวเบส ปรากฏว่ามีแฟนคลับเข้ามาเมนให้กำลังใจเป็นจำนวนมากหลังจากสาวเบสลงรูปล่าสุดด้วยแคปชั่นหัวใจสีเขียว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่จ้า ขอบคุณภาพตงตง _the star 12 เบสคำสิงภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามนิวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ